สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพูดเรื่องนี้นิดนึง นะครับ คือ ไอ้ข่าวของก็มันมันเป็นข่าวไปแล้วแล้วเจ้าตัวเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขามีชู้จริงๆนะแล้วมีคนไปเปรียบเทียบ ว่านางวันทอง คือ ผมจะบอกว่าไอ้เรื่องนางวันทองเนี่ย ผมพูดผมพูดตรงๆนะตอนผมเป็นนักเรียนเป็นเด็กๆเนี่ยเออผมก็ อ่านนะอ่านเสภาขุนช้างขุนแผนอ่านพวกคำกรอะไรพวกเนี้ย มันก็สนุกอะแต่พอพอผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยเริ่มโตขึ้นเนี่ย ผมมาคิดถึง ถึงถึงเรื่องเนี้ยนะครับเรื่องวันทองเนี่ย มันมันมันผมรู้สึกว่ามัน ตามความคิดผมนะใครคิดไงก็ตาม ผมว่ามันไม่ถูกต้อง นะครับ แล้วไปประณาม ผู้หญิงมีชู้เปรียบเสมือนนางวันทองนะครับ เอ่อคุณคิดว่านางวันทองมีชู้เหรอ อ่ะ ประเด็นแรกนะคุณคิดว่านางวัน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 ทองมีชู้เหรอ นะครับ นางวันทองมีสองผัว แต่ แต่ไม่ได้ว่า แอบขุนแผนไปมีขุนช้างแอบขุนช้างไปมีขุนแผน นะครับคุณลองคิดดู นางวันทองมีสองผัวจริงแต่ นางวันทอง ไม่ได้ไม่ได้แอบนะครับไม่ได้ไม่ได้แอบไปหาใครต่อใครนะครับ ที่สำคัญเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเรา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 ก็ประณามนะครับประณามผู้หญิงที่มีชู้ ว่าเป็นนางวันทอง คุณลองย้อนคิดดูนะครับ เอาง่ายๆเลย ในสมัยก่อนเนี่ยไปรบทัพจากจับศึกนะผู้หญิงเนี่ยต้องการความคุ้มครองจาก ผู้ชายนะครับแล้วขุนแผนไปรบนะครับแต่งงานกับวันทองแล้วไปรบ และขุนช้างเนี่ย ก็ เอาน้ำร้อนมันนะครับเอาน้ำร้อนเนี่ยมาลดมาลดต้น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 ไม้ ที่ขุนแผนปลูกไว้ว่าอันนี้คือชีวิตของขุนแผน ถ้าต้นไม้โตขุนแผนก็จะโตถ้าต้นไม้ มันตายเนี่ยขุนแผนก็อาจจะมีอันเป็นไปนะนะครับ ขุนช้างก็รู้ไงก็เอาน้ำร้อนมาลดลดจนต้นไม้ตายเนี่ย พอต้นไม้ตายเนี่ย วันทองก็ตกใจนะครับตกใจจนเจ็บป่วยเพราะคิดว่าขุนแผนตายไปแล้ว นะครับ ซึ่งแม่ของนางวันทองก็เช่นเดียวกันนะครับ แม่ของนางวันทองเนี่ยก็คือคนถ้าคุณเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย คุณจะรู้ว่าลูกเนี่ยยิ่งมีลูกสาวสวยเนี่ย มันต้องได้รับความคุ้มคุ้มครองจากผู้ชาย แล้วก็รู้ว่าขุนช้างเนี่ยรักนางวันทองและ เขาก็เข้าใจว่าขุนแผนตายไปแล้วนะครับ ถูกไหมเขาคิดว่าขุนแผนเสียชีวิตไปแล้ว ก็เลยต้องหาความคุ้มครองก็เลยจะให้นางวันทองเนี่ยแต่งกับขุนช้างและนางวันทองก็ เชื่อแล้วว่าคุณเอ้ยขุนแผนเนี่ยตายไปแล้ว นะครับคือนางวันทองเนี่ยเชื่อขุนแผนเนี่ย ขิดไปแล้วนะครับพูดคำว่าขิดดีกว่าเดี๋ยวมันจะผิดกฎนะครับ สู่ขิดไปแล้วนะครับ ก็เลยต้อง ถึงก็ไม่เต็มใจแหละแต่ว่าภาวะจำยอมไงแม่ก็ บังคับนะครับแล้วก็ต้องการความคุ้มครองความปลอดภัย สุดท้ายก็ต้องไปอยู่กินกับขุนช้างถูกไหมครับเห็นไหม อันนี้มีชู้ไม่ได้มีชู้นะเพราะคิดว่าขุนแผน นะครับขิดไปแล้วนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยพอขุนแผนมาเนี่ยกลับมา นางวันทองก็ดีใจไง ดีใจอยากจะกลับไปหาขุนแผน อยากจะไปสารภาพว่า ถูกขุนช้างหลอกใช่ไหมครับไม่ได้เต็มใจอยู่ขุนช้างแต่คุณคิดดูว่าขุนแผนมาเนี่ยไม่ได้มาตัวเปล่านะครับ ขุนแผนรบชนะ กลับมา เอานางราวทองมาด้วยซึ่งเป็นเมียอีกคนหนึ่งนะครับคือผู้หญิงเวลาโศกเศร้าเนี่ย นะครับคิดว่าผัวเนี่ยขิดไปแล้วพอเจอหน้าดีใจจะผัวไปหาผัวแต่ผัวอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็คือนางราวทองเนี่ย คุณว่าความรู้สึกเป็นไงครับ คุณเปรียบเทียบกับสมัยนี้ความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ ก็ คือผมไม่อยากบอกว่า คือเราอาจจะมองว่าเอ้ยขุนแผนถูก ใช่ไหมขุนช้างมันเลวมันไม่หล่อมันอะไรพวกนี้นะครับแต่คุณลองคิดดู นะครับสุดท้ายนางวันทองก็ ตอมใจก็ ไปอยู่กับขุนช้างเหมือนเดิมนะครับและขุนแผนเนี่ยคือ พอมีนางลาวทองแล้วเนี่ย ก็ยังย่องมาหาวันทองนะครับโดยที่วันทองไม่ได้เต็มไม่ได้เต็มใจนะครับไอ้ย่องมาหาก็ไปเจอ คนใช้ของขุนช้างนางแก้วกริยา ขุนแผนก็ไปได้เสียกับนางแก้วกริยาอีกนะครับเห็นไหม และสุดท้าย ขุนแผนก็มาชิงตัวนางวันทองไปจากขุนช้าง แล้วคุณคิดว่านางวันทองจะเอาอะไรป้องกันตัวครับขุนแผนถือมีดมาเนี่ย ถือมีดมาเนี่ยแล้วจะจะมาชิงตัวเนี่ยนะครับ สุดท้ายก็ต้องไปไปอยู่ขุนแผน พอไปอยู่ขุนแผนเนี่ย ขุนช้างก็ไป ไปฟ้องใช่ไหมครับไปฟ้องกษัตริย์กษัตริย์ก็เรียกเข้ามา เข้ามาเนี่ยอันนี้ผมจะย่อยัด ย่อนะครับล่อ ย่อรัดตัดความนะครับขอไปนะครับก็สุดท้ายเนี่ย ก็มาอยู่กับขุนช้างนะครับแล้ว นางวันทองก็มีลูกจนลูกโตอ่ะนะครับลูกก็ไปอยู่กับขุนแผนเพราะวัยนะครับ เพราะว่าหนีขุนช้างจะตามทำทำร้ายนะครับจะเอาชีวิตอ่ะ ก็ไปอยู่จนโตนะ แล้วสุดท้ายเนี่ย ก็เป็นคดีความกัน ก็กลายเป็นว่าก็ต้องมาตัดสินกันทีนี้ ตัดสินยังไงล่ะคุณมองดิ เขาไม่ได้ตัดสินขุนช้างขุนแผนว่ามีความผิดนะครับ ไม่ได้ตัดสินตรงนั้นตัดสินแค่ให้นางวันทองเนี่ยเลือก ว่าจะเลือกใครนะครับระหว่างขุนช้างกับขุนแผน ในทางกลับกันอันนี้อันนี้ยกประเด็นเรื่องมีชู้นะครับไม่ใช่นะครับ วันทองไม่มีชู้นะครับ ดังนั้นอย่าไปบอกว่า ผู้หญิงมีชู้คือนางวันทอง นะครับคุณเปรียบเทียบผิดนะครับ ผมมองได้ซ้ำไปว่านางวันทองเนี่ย เหมือนผู้หญิงถูกทำทำร้ายนะครับทำร้ายจิตใจ ทำร้ายอะไรหลายอย่างและไม่มีทางออกนะครับในสมัยก่อนที่ผู้ชายเป็นใหญ่ สุดท้ายเนี่ย กษัตริย์ก็ตัดสินนะครับเพราะนางวันทองไม่รู้จะเลือกใครไง นะคือแต่ผมว่านะถ้าเป็นสมัยเนี้ยให้เวลาสักนิดนึงนะครับให้คิดนะครับสมัยนี้มันมีอะไรครับ มีไลฟ์โค้ชมีอะไรที่คอยสอนคอยบอกนะครับว่าใครว่าใครรักจริงนะครับ ถ้าให้นางวันทองตัดสินใจสักนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ปุบปับจะต้องเลือกณณณบัดนาวณตอนนั้นนะครับ คุณจะเลือกใครล่ะครับระหว่างขุนแผนที่ ทำให้ช้ำใจตลอดนะครับ เฝ้ารอแล้วพอกลับมาก็พาเมียมา กับขุนช้างที่ให้ความรัก นะครับแต่วันทองไม่ได้รักขุนช้างรักขุนแผน มันก็กลับกันน่ะคือคนที่ คนที่รัก กับทำร้ายเรานะครับกับคนที่ไม่รักกับดูแลเราถ้าเป็นสมัยนี้คุณจะเลือกใคร ก็ตัดสินใจไม่ถูกนะครับคือนางวันทองตัดสินใจไม่ถูก นะครับเขาบอกว่าการที่เราวิ่งเอาใครมาใส่ในใจเรานะมันเหนื่อย นะครับ สู้การที่เราไม่ต้องวิ่งแต่เขาไม่อยู่ในใจเราแล้วเนี่ยมันไม่เหนื่อยนะครับก็เหมือนกัน นะครับถึงแม้นางวันทองจะเลือกขุนแผนคุณเชื่อไหม ก็ต้องเหนื่อยก็ต้องทุกข์ใจอยู่ดีอะทุกข์เพราะความรักไงเพราะขุนแผนเจ้าชู้ไม่เลิก ถูกไหม ดังนั้นก็ไม่รู้จะเลือกใครไงสุดท้ายก็ถูกประหารชีวิต แล้วก็กลายเป็นว่าอะไรครับ ก็มาพูดกันเนี่ยนะวัน วันทองสองใจ วันทองมีชู้วันทองผู้หญิง หลายผัววันทองมีก็มีมีแค่สองผัวเองจริงๆวันทองมีสองผัว เท่านั้นแหละ เพียงแต่ว่าและที่สำคัญเนี่ยไม่ได้มีในเวลาเดียวกันนะครับนี่คือบริบทของสังคมไทยที่ยกย่องเพศชายเป็นใหญ่ แล้วก็ มองว่าผู้หญิง ไม่มีทางเลือกนะครับ สุดท้าย ผมมองนะคือ พอเริ่มโตขึ้นเนี่ย ผมอ่านวรรณกรรมเรื่องเนี้ยนะครับ คือมันเป็นอะไรที่ผมคิดตลอดเลยว่า เฮ้ยทำไมมันสังคม อดีตอ่ะคุณยกย่องขนาดนี้เลยเหรอแล้วนางวันถ้าถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะ ผมสงสารนะสงสารนางวันทองมากเลย เพราะคุณ ได้รับการทำร้ายจิตใจมามากอ่ะถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าเลยก็ได้นะครับ สุดท้ายก็ต้องมาจบชีวิตลงเพราะความพูดตรงๆนะ ความเห็นแก่ตัวของของของผู้ชาย นะครับ เห็นไหมนี่คือบริบทของสังคมไทย ดังนั้นนะอย่าเอาไปเปรียบเทียบนะครับ อย่าเอา ที่ ผู้หญิงคนนั้นที่มีชู้แต่แต่แต่ไม่ต้องพูดว่าใครนะเพราะว่ามันไม่ดีไงเราไม่อยาก ไม่อยากบอกแต่ทุกคนคงรู้แล้วว่าเขาเป็นใครนะครับอย่าไปเปรียบเทียบกับนางวันทอง นางวันทอง ไม่ได้เต็มใจนะครับไม่ได้เต็มใจที่จะมีผัวสองคน นะครับโอเคทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์กันได้นะครับสวัสดีครับ